ว่าจะมันแค่ไหนวอกก็มันไปเลยนะ แต่วอกอย่าประชดชีวิตได้ไหม
เจ๊ผมไม่ได้ประชดอะไรน้องชมพู่เขามีความสุขกับคนอื่นได้ทำไมผมจะมีความสุขกับคนอื่นไม่ได้วะ
ไอ้หน้าด้านอย่างนี้เขาเรียกว่าประชด
เอา
นี่วอก เจ๊รู้นะว่าตอนนี้วอกเป็นโสด วอกเลยจะหาความสุขให้กับชีวิตตัวเองอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ต้องมานั่งแคร์ใคร แต่วอกถามตัวเองดีๆหรือยัง ว่าไอ้ความสุขที่วอกกำลังเจออยู่เนี่ย มันใช่ความสุขจริงๆหรือเปล่า หรือว่าวอกกำลังประชดชีวิตอยู่ฮะ แล้วที่วอกประชดแบบนี้ มันได้อะไรขึ้นมามั่งวอก เขาได้มาเห็นไหมเขาได้มาอยู่ตรงนี้ไหม หรือว่าถ้าเขาไม่อยู่ตรงเนี้ย วอกคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงจะเจ็บปวดจากการกระทำของวอกอย่างนั้นน่ะเหรอฮะ เขาก็เหมือนกับเราเหรอวอก ถ้าลองเขาเลือกอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเนี่ย เขาก็ไม่เหลืออะไรให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันหรอวอก ทำไมไม่ปล่อยเขาไปล่ะ ฮะ ปล่อยเขาไปเลย แล้วเราก็ทำตัวเราเองให้มันดีๆว่า ตั้งใจทำมาหากินสร้างอนาคต เดี๋ยวมันก็มีคนดีๆใหม่ๆเดินเข้ามาหาเรา
พวกแกฟังฉันให้ดีๆนะ คนเราเนี่ย รักเพื่อนปกป้องเพื่อนเป็นสิ่งที่ดี แต่ไม่ใช่หลับหูหลับตาปกป้องเพื่อนแบบนี้ เพื่อนที่ดีเนี่ยนะ เวลาเห็นเพื่อนทำอะไรผิดๆเราจะต้องรู้จักตักเตือนสั่งสอน ไม่ใช่สนับสนุนกันตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดนะ การที่เราจะรักเพื่อนเนี่ยเราต้องรู้จักรักครอบครัวของเพื่อนด้วย ฉันพูดแค่นี้ หวังว่าพวกแกคงมีปัญญาไปคิดต่อเองนะ
นี่จริงด้วยต่อมัวแต่ทำบาป ต้องหยุดทำบาปแล้วก็ลุกขึ้นมาทำบุญบ้างรู้ไหม ชีวิตคนเรามันสั้นแล้วมันก็ไม่แน่นอนนะต่อ วันนี้เจอกันอยู่ดีๆพรุ่งนี้อาจจะจากกันก็ได้นะ พี่กอล์ฟคะกฎหมายกับศีลธรรมเนี่ยมันต่างกันนะคะเพราะกฎหมายเนี่ยมันอาจจะมีช่องโหว่ทำให้เราสามารถหนีความผิดที่เราทำได้ แต่ศีลธรรมเนี่ย มันไม่มีช่องโหว่หรอกนะคะสิ่งที่ทำไม่ว่าจะผิดหรือถูกเราอะรู้แน่อยู่แก่ใจอยู่แล้วและยังไงก็ไม่มีวันที่จะหนีมันพ้นเพราะฉะนั้นพี่กอล์ฟคงต้องตัดสินใจเองแล้วค่ะว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันเป็นยังไง
ที่พอใจรู้สึกแย่กับพี่ก๊อฟอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าพี่ก๊อฟผิดคำสาบาน แต่พอใจผิดหวัง ที่พี่ก๊อฟไม่เคยทำอะไรอย่างที่ตัวเองตั้งเป้าหมายในชีวิตเอาไว้ได้เลยสักอย่างเดียว
พี่ต้องขอขอบคุณน้องทิพย์กับน้องพอใจมากเลยนะคะที่พูดเตือนสติทำให้พี่ได้คิด เนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่สบายใจมากเลยอะค่ะสบายใจมากเลยที่ตัวเองเนี่ยเอาชนะใจตัวเองได้ ดูสิคะพี่ไม่ได้ซื้อหวย ก็ไม่เห็นมันตายเลยเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ยังเป็นกระเทยเหมือนเดิมโอเค
ดีแล้วล่ะค่ะที่คิดได้
หายโกรธแล้ว
พี่ก๊อฟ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 ให้ทายว่านี่หวยออกอะไร
จะไม่รู้หรอไม่ได้เล่นหวยเนี่ย
312เต็มเต็ม
ฮะ
เจ๊ได้มา50,000สุดยอด
น้องติ๊ดน้องพอใจนะเห็นไหมล่ะเนี่ยมันเป็นเงินที่พี่ควรจะต้องได้ด้วย
พี่ก๊อฟคะที่พี่ก๊อฟเสียดายเนี่ยเพราะว่าคิดว่าเงินอันนั้นมันควรจะเป็นของพี่ก๊อฟใช่ไหมคะ
ก็ใช่ไงสิคะ
แล้วจริงๆแล้วเงินอันนั้นมันเป็นของพี่ก๊อฟหรือเปล่าคะ พี่ก๊อฟรู้ได้ยังไงคะว่าถ้าพี่ก๊อฟเสียเงินไปซื้อหวยแล้วหวยมันจะออกเลขนั้น นี่แหละนะทุกวันนี้คนเราเป็นทุกข์เพราะว่าอยากได้อยากมีในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเราเองทั้งนั้นแหละนะคะ
ใช่ค่ะพี่ก๊อฟเนี่ยจริงๆแล้วครั้งนี้มันอาจจะแค่ฟลุกก็ได้นะ ถามจริงเหอะ ซื้อหวยเนี่ยถูกหวยมากี่งวดละ
ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ถูก 6-7 งวดถึงจะได้
แล้วเสียตังค์เล่นหวยมาทั้งหมดกี่งวดแล้ว
โอ้โห30 กว่าปีอะ
เห็นปะ ได้มานี่ยังไม่ทันถึง 1% กับของที่เสียไปเลยไม่ต้องเล่นแล้วพี่ก๊อฟมันไม่คุ้มซะหน่อย
พี่น้องครับ คนเราเนี่ยนะถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดี ก็ต้องทำตัวเองให้ดีก่อนครับพี่น้องครับ ไม่ใช่คอยแต่จะหวังพึ่งคนอื่น
ใช่
ว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ย มันไม่น่าภูมิใจหรอกครับพี่น้องครับ
ฉันจะบอกให้รู้เลยนะอ๋อ ถ้าเป็นแฟนกับไอ้ผู้ชายขี้เมาและเจ้าชู้พวกนี้นะ แกจะต้องรู้จักปิดตาข้างหนึ่งหรือไม่ก็ปิดหูข้างหนึ่งซะ หรือถ้าเห็นท่าไม่ดีเนี่ยนะควรจะเลิกตั้งแต่เริ่ม เพราะว่า อย่าไปคิดเลยอย่าไปหวังเลยว่าจะเปลี่ยนนิสัยไอ้ผู้ชายพวกนี้ได้ พวกแกก็เหมือนกันนะฉันขอเตือนเลยคิดจะเลือกคบใครเนี่ยดูให้ดีๆจะได้ไม่ต้องช้ำใจทีหลัง
พี่ก๊อฟคะคนเราอดีตอาจจะเคยทำผิดแต่ปัจจุบันเขาอาจจะกลายเป็นคนดีแล้วก็ได้นะคะ จริงๆพี่ก๊อฟน่าจะต้องแยกส่วนกันนะเอามารวมกันไม่ได้หรอกค่ะ แล้วอีกอย่างคนที่เขาเคยทำผิดเนี่ยถ้าเราไปเหมาว่าเขาเป็นคนไม่ดีไปหมดเนี่ยมันก็ดูไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลยนะคะ
เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่พอใจดูแลพี่ต่อ พอใจดูแลด้วยความเต็มใจ พอใจอาจจะมีบ่นบ้าง แต่พอใจไม่เคยเหนื่อย ไม่เคยคิดว่าการที่ดูแลพี่ชายตัวเองมันเป็นเรื่องที่ลำบาก แต่ที่พอใจอยากจะสอนให้เขาหัดทำอะไรด้วยตัวเองบ้าง เพราะถ้าวันหนึ่งพอใจแต่งงานมีครอบครัวไป พอใจต้องดูแลครอบครัวของพอใจ แล้วพี่ต่อเขาจะอยู่ยังไง
ความรักเนี่ยมันไม่ใช่ เรื่องของการเอาชนะกันนะ อย่าประชดกันเลยครับ
แต่ว่า
ไม่ต้องห่วงผมหรอก ถึงเราจะคบกัน ต่อไปเนี่ยมันก็ ผมคงไม่สบายใจอะ แต่ถ้าวันหนึ่งเราจะมาคบกันจริงๆ ผมก็อยากให้เราคบกันเพราะว่าเรารักกัน จริงๆ ไม่ใช่เพราะอารมณ์ชั่ววูบ หรือเพราะประชดใครแบบนี้
ผู้หญิงเราก็อย่างนี้แหละ เวลาเราโกรธนะ ก็ชอบพูดชอบทำอะไรโดยไม่คิด ไม่สนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไง ตอนนี้ เจมินเขาคงเสียใจมาก ถ้าพี่ยมไปขอโทษเขาเนี่ย เขาต้องดีใจมากแน่นอนเลยค่ะ พี่ยมรู้ไหม ว่าผู้ชายแบบไหนที่น่ารักที่สุด
แบบไหนอะ
ก็ผู้ชายที่ยอมขอโทษผู้หญิงทั้งๆที่เขาไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าเขารักเรามาก จะไม่ใส่ใจกับความงี่เง่าของเราไหมคะ
เจ๊ ความรักน่ะ เดี๋ยวถ้าเราจะเจออะ ยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องได้เจอนะเจ๊ และที่สำคัญความรักกับความเหงา มันไม่เหมือนกันหรอกนะ แล้วก็การที่เราจะมีใครสักคนหนึ่ง มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไม่เหงาเสมอไปนะเจ๊ เพราะจริงๆแล้วอะ เราจะเหงาไม่เหงา พระท่านก็บอกว่ามันอยู่ที่ใจของเรานะเจ๊นะ ทีหน้าทีหลังเราจะช่วยเหลือใครเนี่ยคงต้องดูให้ดีๆนะคะน้องพอใจ พี่ว่าจริงๆการให้โอกาสคนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้าให้โอกาสบ่อยๆก็อาจจะเป็นการทำให้เขาเคยตัวก็ได้อะ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ไงคะถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือเราครั้งแรกเราก็ช่วยเขา ครั้งที่สองก็ช่วยแต่ว่าครั้งที่สามเนี่ยคงจะต้องปล่อยวางเพราะว่ามันจะได้เป็นการเตือนสติเขาไปในตัว จะช่วยใครจะรักใครเมตตาใครก็คงต้องประกอบด้วยปัญญาด้วยนะคะ
ให้น้อง
ละ
พี่ทนไม่ไหวแล้วขอพูดหน่อยเถอะ น้องเห็นตัวเองเป็นอะไรอ่ะเป็นสิ่งของเหรอถึงได้ยอมให้แฟนบงการทุกอย่างอ่ะ เขาบอกให้น้องไปอยู่กับใครน้องก็ต้องทำตามเงี้ยเหรอคะฮะ
เออจริงด้วยนี่ถามหน่อยเหอะนี่ฮะ พ่อแม่น้องยังไม่ทำกับน้องขนาดนี้เลยไอ้สิ่งมอเตอร์ไซค์นี่มันเป็นใครฮะทำไมมันพูดอะไรต้องเชื่อมันทุกอย่างเลยเหรอ
ใช้ชีวิตให้มันมีคุณค่าหน่อยนะคะ อย่าเอาชีวิตตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่นพี่ขอร้อง
คนอย่างต่อเลิกเจ้าชู้ไม่ได้หรอก
ก็ไม่แน่หรอกค่ะ อีฟอะรู้จักคนคนหนึ่งเมื่อก่อนนะเขาเจ้าชู้มากเลยแต่พอเขาเจอคนที่เขารักนะคะเขาก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยล่ะค่ะ
ใครเหรอจ๊ะ
ก็พ่อของอีฟไงล่ะคะแต่ก่อนนะเจ้าชู้มากเลยแต่เดี๋ยวนี้นะคะไม่เลยรักแม่อีฟคนเดียว ส่วนพี่ต่อ อีฟก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่พี่ทิพย์น่าจะรู้จักเขาดีที่สุดนะคะ แต่สำหรับอีฟอีฟเชื่อว่าเราทุกคนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะ
อีฟเคยกลัวที่จะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ไหมจ๊ะ
สำหรับอีฟไม่นะคะ อีฟเชื่อว่าการที่เราจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่เราก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ ต่อให้คนคนนั้นจะเป็นคนเก่าก็ตามแต่หากเขาจะเริ่มต้นใหม่กับเรา อีฟก็จะเลือกที่จะจำแต่สิ่งที่ดีของเขาค่ะ
ตอนแรกอ่ะสาก็พยายามจะปรับตัวเข้าหาต่อแล้วนะ แต่ว่า พอสารู้ว่าต่อเป็นยังไง รู้ว่าต่อนิสัยยังไง แบบที่คุณทิพย์เขาเล่าให้ฟังทั้งหมดอ่ะ สาก็ กลัวว่าจะเข้ากันไม่ได้อ่ะ และอีกอย่างนะ ถ้าสาพยายามที่จะแบบ เป็นคนที่ให้ต่อชอบอ่ะแล้วไม่เป็นตัวเองอ่ะ วันหนึ่งถ้าต่อรู้ ต่ออาจจะไม่ชอบสาก็ได้
สา ต่อไม่เคยขอให้สาต้องมาเปลี่ยนตัวเองเพราะต่อเลยนะ สาก็เป็นอย่างที่สาเป็นก็ดีอยู่แล้ว ถ้าต่อจะรักใครสักคนเนี่ยต่อก็อยากจะรักเขาที่เขาเป็นเขา
เรื่องที่ต่อคิดแล้วก็กังวลมันยังไม่ได้เกิดขึ้นซะหน่อย แล้วต่อลองคิดให้ดีๆนะว่า ในโลกใบนี้ มันไม่มีอะไรเลยที่สมบูรณ์แบบนะต่อ จริงอยู่ ว่าพ่อแม่ต่ออาจจะเลิกกัน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า คนที่พ่อแม่เลิกกัน จะต้องมีชีวิตคู่ที่ล้มเหลวทุกคู่นี่ต่อ
ทิพย์เคยเห็นคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ พ่อแม่ไม่ได้เลิกกัน แต่สุดท้ายพอเขามีชีวิตคู่อยู่กันไป ก็เลิกกันมีเยอะแยะไปนะต่อ จริงๆเรื่องแบบเนี้ย มันเป็นเรื่องของคนสองคน สุดท้ายแล้วเราจะมีชีวิตคู่ที่ ประสบความสำเร็จหรือเปล่า มันไม่ได้อยู่ แค่คำว่ารักคำเดียวนะต่อ มันต้องอยู่ที่ความเข้าใจกันด้วย
ก็ไอเหตุการณ์ที่หมอโดนไฟดูดเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ ถึงวันนี้มันอาจจะเป็นหมอนที่โดน แต่ถ้าวันหนึ่งแม่โดนล่ะคะ ใครจะมาช่วยแม่ หมอรู้นะคะ ว่าแม่เป็นห่วงบ้านเป็นห่วงข้าวของ แต่ไอหลีเจินนะมันเป็นห่วงแม่มากนะคะ แม่เนี่ยเป็นของที่มีค่าที่สุดสำหรับมัน บ้าน ข้าวของอ่ะ วันหนึ่ง ไม่ว่ายังไงเราต้องหาใหม่ได้ แต่ถ้าแม่เป็นอะไรไปอ่ะ ไม่มีอะไรมาแทนที่แม่ได้เลยนะคะ
หลานพอใจไม่ได้ยินที่มันพูดหรือไง จวบเกลียดตัวเอง เขามาหลอกกี่ทีกี่ทีจวบก็ยังเชื่อเขาอยู่ได้ นี่ก็แสดงว่าเข้ามาลอกมึงมึงก็รู้แต่ก็ยอมให้เข้าลอก อย่างนี้ไม่เรียกคนแล้วเรียกควายแล้วมึงไอ้จวบ
ในเงี่ยมคะ คนเราผิดพลาดได้จริงๆนะคะ คนบางคนน่ะผิดพลาดครั้งเดียวก็คิดได้ แต่คนบางคนต้องผิดพลาดหลายครั้งถึงจะคิดได้อะค่ะ พี่จวบคะจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ตัวพี่จวบเองนะคะ ถึงพวกเราจะพูดยังไงแต่พี่จวบไม่ทำตามมันก็ไม่มีประโยชน์ สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ตัวพี่จวบว่าจะยอมทำตัวให้เขา หลอกเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะคะพี่จวบคะ อย่าเสียใจไปเลยนะคะ คนทุกคนมีปัญหากันทั้งนั้นนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าเมื่อเรามีปัญหาแล้วเนี่ย เราจะแก้ไขปัญหานั้นยังไง คนบางคนเลือกที่จะฆ่าตัวตาย แต่คนบางคน เลือกที่จะปล่อยวางกับปัญหานั้นๆ
พวกเราสองฝั่งเนี่ยความเห็นไม่ตรงกันครับพี่น้องครับ ฝั่งเราก็เห็นว่ากั้นด้วยกระสอบทรายน่ะน่าจะกั้นน้ำได้ดีกว่าครับพี่ ไอ้ฝั่งนู้นเขาบอกว่า กั้นด้วยกำแพงปูนน่าจะกั้นน้ำได้ดีกว่านะครับพวกเราเลยทำแข่งกันนะครับแล้วก็ มาประเมินผลกันดูว่าใครจะดีกว่ากันนะครับ
แล้วทำไมพวกแกไม่เอาสองวิธีมารวมกัน แล้วทำให้มันแข็งแรงขึ้นอะฮะ ทำไมไม่คิดกันบ้าง ว่าถ้าเกิดไอ้กระสอบทรายที่มันกั้นประตูเนี้ยมันแข็งแรงกว่า แล้วไอ้ปูนที่กั้นประตูนู้นเนี่ยมันแข็งแรงน้อยกว่าแล้วมันพังลงมา หรือไม่ก็ไอ้ปูนฝั่งนู้นมันแข็งแรงกว่าและกระสอบทรายนี่เกิดพังลงมาเนี่ย ใครที่มันเดือดร้อน มันไม่ใช่พวกเราทุกคนหรอกเหรอ เวลาเนี้ย มันเป็นเรื่องของความเดือดร้อนส่วนรวมไม่ใช่เรื่องของความเดือดร้อนส่วนตัว เพราะฉะนั้น ก่อนจะทำอะไรเนี่ยขอร้องเลย คิดถึงเรื่องส่วนตัวทีหลัง คิดถึงส่วนรวมมาก่อนได้ไหม
เคยฟังเรื่องกิ่งไม้ไหม กิ่งไม้นะเว้ยถ้าเป็นกิ่งเล็กๆกิ่งเดียวอ่ะ ใครจะหักก็หักได้ แต่ถ้าเกิดพวกเราเป็นกิ่งเล็กๆเล็กๆแบบนี้เอามารวมกันเป็นกำล่ะ ใครจะหักก็หักเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องสามัคคีกันไม่ทิ้งกัน มา พี่น้องเอาวะ มา รักกัน ไม่ทิ้งกัน เราคือเพื่อนตายอ้าว